แปรงฟัน ไปหาอะไรทานกันดี นึกถึงนึกถึงบะหมี่ขายสี่ขายสี่ไม่เกี่ยว ไม่ใช่นะครับ ต้องนึกถึงบะหมี่โหน่งนะ ผมร้องผิด พี่เท่งเขาร้องผิดนะผมว่า นี่เดี๋ยวเราจะมาแวะกินร้านนี้นะ ตอนเช้าๆอร่อยมาก อืม
สี่สิบเหรอหนู ข้าวเหนียวไหมลูก
ป้าป้ายอันนึงไม่มี
ปลานั้นไม่ได้ทอดเลยวันนี้
เหรอ นั้นเอาลาบ
เนี่ยแก้ตังค์หาเอาเลย สี่สิบปลาร้าบองบ่
นี่นะโหมีจิ้มแจ่วด้วย